วันนี้วันอาทิตย์ครับ ว้าวทุเรียนขายดีครับฝั่งนู้น เรียนขายดีครับ เยอะอยู่ คนขายดีครับทุเรียน เกียวโต้ครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีก รื้อแล้วครับซ่อมไม่เป็นหรอก เก็บละเออ ซี วี ที เหรอ ซี วี ที นี่แตกหมดตรงนี้แตกครับ สมองอยู่นี่ครับ เชือกนี่แตกนี่แตก กรองกรองเกียร์ตรงนี้ครับอันนี้ฝาครอบอันนี้งัดขึ้นจะขึ้นเลยถ้างัดแรงๆจะขึ้นเลยดึงออกมาเลยนะ ปืนเนี่ย ตัวตัวรุ่นนี้เท่าของนิสสันมาร์ชครับตัวเดียวกันน่าจะตัวเดียวกัน ของ SUZUKICIAZเท่ากันครับ เกียร์เซต้า เปลี่ยนสายพานตัวนี้ถอดยากครับ ตอนใส่อันนี้มันจะมีร่องนี้ร่องมีร่อง ใส่ต้องระวังครับต้องให้เข้าอันนี้มัน ถอดไม่ออก จะถอดไอ้ฝาหน้าไม่ได้ต้องเอาท้องอ่างออกก่อนนะต้องถอดท้องอ่างออกไม่งั้นถอดฝาหน้าไม่ได้ ติดอยู่ ต้องถอดท้องอ่างออกก่อน มันจะติดตัวนี้ครับนี่ ติดตัวนี้นะครับ น็อตยังไม่ออกเลย ติดตัวนี้ครับต้องเอาตัวนี้ออกก่อน ติดตัวนี้นะ ติดตรงนี้ครับถอดฝาไม่ได้ติดน็อตตรงนี้ ถอดกรองมันเครื่องมันต้องระวังมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง ตรงนี้จะหมุนได้ตัวนี้นะ ตรงนี้จะหมุนได้ตัวนี้นะ ตรงนี้มือเนี่ยอันนี้หมุนได้หมุนเพื่อจะเข้าร่องนี้ครับร่องนี้นะ เอาตรงนี้นะ ต้องระวังตอนใส่ มันจะมีน็อตอยู่ตรงไหนกรองน้ำมันเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับต้องระวังตอนถอด อันนี้ไม่มีอะไรมากก็มีแค่ในน็อตนี้น็อตโซ่นะตรงนี้นะ นี่แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัว นี่ตัวแล้วตรงนี้สองตัวตัวดันโซ่ ตัวดันโซ่มีอยู่แค่นี้นะครับ กดนี้ลงไปนะจะมีตัวล็อก ไม่รู้มีตัวล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะมีรูอยู่นี่มีรูล็อกอยู่ต้องเข็มเล็กๆอ่ะ เอาอะไรดันเข้าไปแล้วก็ล็อกไว้ ตอนใส่ต้องใส่ข้างในโอ้โหแสบเหมือนกันรุ่นนี้ถอดยากครับ น็อตนี่มีหนึ่งตัวมีหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ สี่ ห้าหก มีหกตัวครับ ตรงนี้มีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดหรือแปดตัวไม่ได้ใจ นี่ดูนี่ครับนับอันนี้เอาก็ได้ นี่รูมัน มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวครับข้างนี้นะ แปดตัวหรือเปล่าวะ เออแปดตัวข้างนี้ ข้างนี้มี มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวข้างละเจ็ดตัวประมาณประมาณ ตอนใส่ต้องระวังครับนี่ใส่ไม่เข้า อยู่อย่างนี้นะ อันนี้เราปรับแล้วครับ อย่างนี้ครับถึงเข้าอย่างนี้ ตรงนี้จะมีไอ้น็อตเนี่ยน็อตเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลืองตัวนี้นะตัวนี้ ตรงนี้ถอดไม่ได้ติด ต้องเอาท้องอ่างออก ไม่งั้นถอดไม่ได้ ไอ้ตรงกรองมันเครื่องจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง ของมันเครื่องครับถ้าไม่มันจะมีน็อตเบอร์สิบอยู่ตัวหนึ่งตรงกรองมันเครื่องต้องถอดออก นี่เข้าไปแล้ว ได้อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยนะจบ ว้าว นิสสันรุ่นนี้ เกียร์เนี่ยเท่ากับไอ้นิสสันมาร์ทครับเกียร์มันเหมือนกันเลย ซี วี ที ครับ ชิป หนึ่งสามหนึ่งสามถึงหนึ่งแปดครับ ไม่มีสาระหรอกเบื่อเบื่ออยากอยาก เอ้ยเกียร์นี้ซ่อมไม่ไหวครับหมดสภาพทิ้งนะ เราจะเอาเป็นอะไรได้อยู่ อะไรก็ไม่เราไม่ใช่ร้านซ่อมเกียร์โต้ไม่มีประโยชน์หรอก ไม่รู้กี่วันจะขายได้กี่วัน อืม วันนี้ว่าอาทิตย์ครับ เป็นช่างเคาะนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ได้ซ่อมเครื่องยนต์ครับ หรือได้ตอนประกอบก็ยากหน่อยมันไม่ใช่ช่างเครื่องยนต์อาชีพครับ ช่างอาชีพเขาจะประกอบง่ายอยู่ ฝาพวกนี้ก็มีแค่นี้ระวังเซ็นเซอร์นะตอน นี่ระวังเซ็นเซอร์พวกนี้นะ เซอร์พวกนี้นะตอนเราคว่ำคว่ำเครื่อง ตามหลักต้องถอดออกให้หมดเซ็นเซอร์พวกนี้ ระวังมันหักพวกนี้นะต้องระวังครับ มีแค่นี้แหละเครื่องยนต์ไม่มีอะไรมากอะหลักการเดียวกันกับเครื่องทั่วๆไปครับไม่ต่างกันหรอก แต่เราเข้าใจหลักการมันก็ไม่มีอะไร เครื่องยนต์ อันนี้ปั๊มน้ำตรงนี้ อันนี้น็อกเซนเซอร์ตัวหนึ่ง น็อกเซนเซอร์ตัวนี้ตัวนี้จะมีเซนเซอร์อีกตัวหนึ่ง น่า ซี เค พี บอกไม่แน่ใจไม่รู้อะไรเซนเซอร์ไหม เซนเซอร์สายพานเนาะไม่รู้จัก เซนเซอร์มีหลายตัวเหลือเกินจำไม่ได้ต้องเปิด คู่มือดู ถอดไม่ได้ถอดเนี่ย ได้แล้วครับว้าว อันก็มีแค่นี้แหละครับข้างในมัน มีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มีสองตัวถ้าเราไม่แน่ใจเราก็ถ่ายไว้หรือวาดรูปไว้ก็ได้ มือใหม่ก็วาดรูปไว้ ตัวนี้มี mark ตัวหนึ่ง mark ตรงนี้บอกไม่แน่ใจต้องดูต้องดู mark ด้วยเราลิ้นประกอบ พวกนี้พยายามอย่าไปถอดนะถอดเรา ตั้งยากวันนี้เราตั้งไม่เป็นตั้งยากครับ ไว้งั้นให้ช่างเครื่องเขาทำ อันนี้ที่ตัวดันโซ่สองตัวนี้ตัวหนึ่งมีแค่นี้แหละโซ่มัน ตัวนี้ดีอยู่ เครื่องนี้อยู่ดีมากนะเครื่องสวยไม่เคยมีใครถอดเลยครับ ถอดครั้งแรก ท้องอ่างอยู่ติดตรงนี้จะมีน็อตอยู่ในกรองมันเครื่องตรงนี้ตัวหนึ่งนี่กรองนี่ กรองมันเครื่องจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งครับนี่ นี่ครับตรงนี้นะ ตรงใส่กรองมันเครื่องครับเนี่ย ถอดต้องระวังครับลืมเนี่ยตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ เดี๋ยว เนี่ยตรงนี้มีน็อตอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้นะ โอ้งัดแทบตายเราไม่รู้ว่ามีน็อตอยู่ตรงนี้ครับ มีน็อตถอดน็อตท้องอ่างหมดแล้วนะนี่ตรงนี้ได้สองตัวน็อตท้องอ่างนะ นี่มีหนึ่งสอง ต้อง ต้องถอดตรงนี้ก่อนงั้นเอาท้องอ่างออกไม่ได้มีตรงนี้หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่หกนี่เจ็ดตัวเห็นไหม ตรงไม้นี่ต้องถอดกรองมันเครื่องออกครับมันจะมีตรงนี้ตัวหนึ่งน็อต ระวังอย่าลืมตัวนี้นะ ตัวนี้ลืมอันนี้พอเข้าใจอยู่นี่ช่างหาเจออยู่ มันมีรูเสียบอยู่ข้างล่างเห็นไหมนี่เสียบ แต่ต้องถอดไอ้ ถอด torque ออกก่อนนะถอดเฟืองไอ้ที่ torque อ่ะ ไม่งั้น มีปัญหาถอดไม่ได้ครับ มีเวลาไปหลายชั่วโมงครับ แค่เครื่องยนต์